แบบฝึกหัด 1.17 หน้า 38 ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลหาร ข้อที่ 1 ค่ะ 1 เศษ3ส่วน8หาร 4 วิธีทำ 1 เศษ3ส่วน8หาร 4 นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งนะคะเป็นจำนวนคละ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ 1 เศษ3ส่วน8เปลี่ยนให้เป็นเศษเกิน 1 คูณ 8 ได้ 8 8 บวก 3 เป็น 11 ได้เป็นเศษ 11 ส่วน 8 หาร 4 เท่ากับ 11 ส่วน 8 คูณส่วนกลับของ 4 นะคะ ก็คือเศษ 1 ส่วน 4 เท่ากับ 11 คูณ 1 ส่วนด้วย 8 คูณ 4 11 คูณ 1 ได้ 11 8 คูณ 4 ได้ 32 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือเศษ 11 ส่วน 32 ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 5 หาร 3 เศษ 2 ส่วน 7 วิธีทำ 5 หาร 3 เศษ 2 ส่วน 7 เท่ากับ 5 หาร เปลี่ยน 3 เศษ 2 ส่วน 7 ให้เป็นเศษเกินนะคะ 3 คูณ 7 ได้ 21 21 บวก 2 เป็น 23 ได้เป็น 23 ส่วน 7 เท่ากับ 5 คูณกับส่วนกลับของ 23 ส่วน 7 ซึ่งก็คือ 7 ส่วน 23 นะคะ ได้เท่ากับนำ 5 คูณ 7 ส่วนด้วย 23 5 คูณ 7 ได้ 35 ส่วนด้วย 23 นะคะ ได้เป็นเศษ 35 ส่วน 23 ซึ่งเป็นเศษเกิน เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ 23 คูณ 1 ได้ 23 35 ลบ 23 เหลือ 12 ได้เป็น 1 เศษ 12 ส่วน 23 ดังนั้นนะคะคำตอบก็คือ 1 เศษ 12 ส่วน 23 ต่อไปข้อ 3 นะคะ 2 เศษ 2 ส่วน 3 หารเศษ 9 ส่วน 16 วิธีทำ 2 เศษ2ส่วน3หารเศษ9ส่วน16เท่ากับเปลี่ยน2เศษ2ส่วน3ให้เป็นเศษเกินนะคะ2คูณ3ได้6 6บวก2เป็น8ได้เป็นเศษ8ส่วน3หารเศษ9ส่วน16เท่ากับเศษ8ส่วน3คูณส่วนกลับของเศษ9ส่วน16ซึ่งก็คือเศษ16ส่วน9ได้เท่ากับ8คูณ16ส่วนด้วย3คูณ9ต่อไปนะคะนำ8คูณ16 8คูณ6ได้48ใส่8ทด4 8 1 8บวก4เป็น12ได้128ตัวส่วน3คูณ9ได้27ได้เป็น128ส่วน27ซึ่งเป็นเศษเกินนะคะเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ นำ128หาร27นักเรียนอาจจะปัดเป็น30นะคะและพิจารณาว่า3คูณอะไรได้12 3คูณ4ได้12ลองนำ4มาคูณ27นะคะ4 7 28ใส่8ทด2 4 2 8บวก2เป็น10ได้108ลบกันเหลือ20นะคะดังนั้นเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือ4เศษ20ส่วน27คำตอบนะคะก็คือ4เศษ20ส่วน27ต่อไปข้อ4นะคะ36ส่วน15หาร5เศษ2ส่วน5วิธีทำ36ส่วน15หาร5เศษ2ส่วน5เท่ากับ36ส่วน15หารด้วยเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินนะคะ5คูณ5ได้25 25บวก2เป็น27ได้เป็น27ส่วน5เท่ากับ36ส่วน15คูณด้วยส่วนกลับของ27ส่วน5ซึ่งก็คือ5ส่วน27 5 กับ 15 ตัดทอนได้นะคะ ใช้สูตรคูณแม่ 5 5 1 5 5 3 15 ต่อไป 36 กับ 27 ตัดทอนได้ โดยใช้สูตรคูณแม่ 9 9 คูณ 4 ได้ 36 9 คูณ 3 ได้ 27 ตัวเศษนะคะก็จะเหลือ 4 คูณ 1 ตัวส่วนเหลือ 3 คูณ 3 ได้เท่ากับ 4 คูณ 1 ได้ 4 3 คูณ 3 ได้ 9 ได้เป็นเศษ 4 ส่วน 9 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือเศษ 4 ส่วน 9